คู่มือการเปิดรหัสลับของมนุษย์พันธุ์ใหม่ Wake Up สุดขีด กระบวนการของการ สั่นสะเทือนอานุภาพของชีวิตขั้นสูงสุด เพื่อค้นพบ Supernatural หรือความเป็นสุดยอดมนุษย์ในตัวเรา มันคือกระบวนการสั่นสะเทือนของคลื่นสมอง ที่ทำให้เราเกิดปฏิกิริยาทางเคมี ทำให้เกิด ความถี่พิเศษที่เรียกว่า Gamma Wave ซึ่งสั่นสะเทือนอานุภาพของพระเจ้าหรือฮิกโบซอน ในระดับของสำนึกรู้ ซึ่งกระตุ้นและตอบสนองต่อความสำเร็จอย่างไม่มีขีดจำกัด มันเป็นกระบวนการอันลึกลับของ จิตสำนึกใหม่ ซึ่งทำให้เราทุกคนสามารถค้นพบความลับของชีวิต ไขปริศนาของจักรวาล และในขณะเดียวกันก็ทำให้เรา เรียนรู้อัลกอริทึมหรือเคล็ดลับ ที่จะดึงดูดกฎแห่งความสำเร็จ The Law of Attraction ไปสู่สิ่งที่เราปรารถนา มันเป็นกระบวนการ ของความ เร้นลับของชีวิตที่ทำให้เราค้นพบ ความมหัศจรรย์ของความสำเร็จที่ไม่มีขีดจำกัด การใช้พลังงานของ จิตเหนือสำนึก Super Consciousness เพื่อที่จะเชื่อมต่อกับอานุภาพของฮิกโบซอน อานุภาพพระเจ้าได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อเราค้นพบสูตรลับคู่มือวิจัยทางจิต และโปรแกรมพิเศษนี้จะทำให้เราค้นพบความลับของชีวิตที่ถูกซุกซ่อนไว้นับพันปี และในขณะเดียวกันสามารถทำให้เราใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมที่สุด บนโลกใบนี้ได้อย่างไม่มีขีดจำกัด ไม่มีลิมิต และนี่คือกระบวนการที่ทำให้เราค้นพบความมหัศจรรย์สุดยอดของสุดยอดมนุษย์พันธุ์ใหม่ที่เรียกว่า Supernatural Wake Up สุดขีด คำตอบแห่งการค้นพบความสำเร็จ ความสุข ความรัก และการค้นพบชีวิตที่ไร้ขีดจำกัดได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เมื่อคุณได้ครอบครองและเชื่อมต่อกับระบบพิเศษ Wake Up สุดขีดนี้ เพราะการตื่นรู้คือเป้าหมายของทุกชีวิตบนโลกใบนี้ และนี่คือคำตอบสุดท้ายที่จะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตอย่างงดงามและมหัศจรรย์ที่สุดบนโลกใบนี้ด้วยตัวคุณเอง Wake Up สุดขีด